Let's make this love last till Valentine's. Let's spend this night together. Let this fire burn inside our hearts. Let us soak in all the pleasure. Now that the rain is slowly pitter-patting, we are lost inside our lover's nest. We don't need the world, we just need us. What if we'd stay like this forever? These wine-colored days, summer is gone. Deep cold velvet nights when we are
ก็อยากให้เจ้าบ่าวอะค่ะรีวิวว่าตัวเองมีอะไรดี
ก็เป็นผู้ชายที่เอ่อรักจริงหวังแต่งอ่าใช่ไหมแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เจ้าสาวรู้สึกว่าเขาสบายใจมากที่สุดเวลาได้อยู่กับผม <laughs> อ่าที่สำคัญก็คืออ่าหน้าตาถูกใจเจ้าสาว <laughs> ทำไมถึงต้องเป็นคนนี้เหรออืมผมรู้สึกถึงความความเป็นเอ่อลูกผู้หญิงใจสู้ในตัวเขาอ่าคืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเห็นความเป็นแม่ของผมในตัวของเขาแต่แต่แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะให้เขามาเป็นแม่นะ <laughs> เป็นเป็นเป็นภรรยาดีแล้ว
เจ้าบ่าวเนี่ยจะรักเจ้าสาวขนาดไหนเราก็จะให้พูดคำว่ารักนานๆหนึ่งสองสาม
รัก
ขอขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
คือเจ้าบ่าวใช้จีบเจ้าสาวครั้งแรกครับ
โอ้โหไม่ได้จีบด้วยเพลงเลยจีบด้วยหน้าตา ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอเหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิมชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอและชอบที่เธอตอนอยู่กับฉันฉันชอบเวลาที่เรามีกันชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอได้ยินไหมขอบคุณครับ
Yeah, yeah.
ขออนุญาต เอ่อสู่ขอ น้องหญิงมาเป็นสะใภ้ ให้หลาน นะฮะหวังว่าคุณแม่กับคุณยายเห็นด้วยอย่างยิ่งนะฮะ
รู้สึกดีที่ว่าที่ลูกได้เจอคนที่ดี แล้วเขา ทนอะไรหลาย ๆ อย่าง กับครอบครัว ขอบคุณมากที่ ปลื้มใจค่ะ ยินดีค่ะ ที่ร่วมอยู่ครอบครัวเดียวกัน ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ ค่ะก็เป็นความ
Don't want no attention on me
ตื้นตันของคุณแม่นะ คะ
when I'm trying to shake the blues up off me. But then I saw your face. Uh, it caused my heart to race. Girl, you're looking like a million bucks. Uh, something about the way you strut your stuff. Uh, oh, girl, you're fine as you wanna. What I'm supposed to do? Uh, something told me got time to lose. Uh, go ahead and bust a move. Uh, funny thing about love, when it comes and goes, you never know. So you gotta keep your heart exposed, and you can be sure there's no cause and no cure. And if it wants you, uh, oh, it'll come and find you. Uh, fall back just a little. Don't wanna lead you on. Don't wanna push a feeling and make the feeling gone. You see, I got your number, but still I ain't used the phone. No, I let it breathe for a minute, baby. Next thing I know, you call. Damn. One thing I know about love, you never know when it's coming, but you sure know it when it does. Yeah. One thing I know about love, you might get what you ask for, so you better be sure it's what you want. Oh, yeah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 , yeah. Oh, uh, oh, yeah. Uh, yeah. Oh, oh, yeah. Uh, funny thing about love, when it comes and goes, you never know. So you gotta keep your heart exposed, and you can be sure there's no cause and no cure. And when it wants you, oh, it'll come and find you. Yeah. One thing I know about love, you never know when it's coming, but you sure Know it when it does. Yeah. One thing I know about love, uh, you might get what you ask for, so you better be sure.
ก็ในวันนั้นเป็นวันแต่งงานนะครับของเพื่อนผมนะครับ แล้วเผอิญวันนั้นในช่วงเย็นเนี่ยเพื่อนผมเขาบอกว่าเขาอยากไปร้านลูกชิ้นร้านหนึ่งแถวแพร่งนราแต่เผอิญร้านลูกชิ้นปิด ก็เลยเดินเข้าไปในซอย แล้วก็เห็นร้านขายขนมเบื้อง ก็คือคุณยายกับหญิง
Second guess or make a mess of this.
ผมเห็นหญิงขายของอยู่หน้าบ้านเนี่ย มันเหมือนเราเราเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเขามีความแข็งแกร่งอะไรบางอย่างอยู่ในตัว คือผมเห็นแว็บแรกแล้วผมรู้สึกแบบสเปคกูเลยวะเราคงไม่มีโอกาสมาที่แพร่งนราอีกแล้ว เกิดมา สามสิบ กว่าปี ผมไม่เคยคิดอยากมาแพร่งนราเลย ผมไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่วันนี้อะไรมันดลใจให้ผมเดินทางมาที่นี่แล้วเจอกับผู้หญิงคนนี้
I see you lying next to me, and I'm collecting memories so good they'll never leave my brain.
ตั้งแต่ที่หญิงอ่ะคบกับพี่เอมาหญิงไม่เคยมีคำว่าพี่เอรักหญิงหรือเปล่าหรือว่าสงสัยในความรักของพี่เอเลย
ผมรู้สึกว่าเขาเขาเชื่อมั่นในตัวผม ตลอดเวลาที่คบกันน่ะ มันไม่มีจุดไหนเลยที่เขารู้สึกว่าเขาเขาเขาไม่เชื่อใจเราเออหรือเขาไม่ไม่มั่นใจในตัวเรา มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออเราอยาก อยากอยู่กับผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิต
Old plans aren't making sense to me.
หญิงโชคดีที่มีพี่เอเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็หญิงก็ขอที่จะเป็นแบบนี้ตลอดไป สัญญาว่าหญิงจะดูแลพี่เอนะคะ หญิงจะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขที่สุดในแบบของเรา
จากนี้ไปทั้งคู่ก็จะขอให้อวยพรว่ามีความสุขนะครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีบุญวาสนาอย่างมากมายนะครับ
ทั้งพ่อทั้งลุงขอให้หลานสองคนเติมความรักกันทุกวันครับ
ขอบพระคุณคุณลุงเป็นอย่างสูงนะคะ ความสุขในวันนี้ที่หญิงอยากจะส่งต่อให้เพื่อนหญิงคนหนึ่งก็คือคุณใหม่ ซึ่งหญิงหญิงรู้สึกว่าหญิงก็รักแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนคนนี้มากนะคะ
See you lying next to me, and I'm collecting memories so good they'll never leave my brain. This could be better than I ever dreamed. Don't wanna understand the purpose or the circumstance. I'm lucky just to know your name. This could be better than I ever dreamed.